เราก็จะมาดูส่วนของตัวรากที่เราจะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ
ค่ะ
เห็นไหมต้นไม้นี่มันเริ่ม มีรากแล้วนะ เวลานี้เราก็ต้องขุดตามเง่ามันนะคะ เห็นไหม มดกัดหรือเปล่า เนี่ย
เออ
แค่นี้ก็งอกได้นะ
แล้วทีนี้เรา ขนาดนั้นนั้นไปตัดจะได้ไปกี่ชิ้นคะอาจารย์
อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
ชิ้นหนึ่งก็ประมาณนี้เนาะ
อ๋อ สั้นๆแค่นั้น
แค่นี้
โอ้มันก็ได้สี่ห้า
ก็ได้ 4-5 ชิ้นเห็นไหมต้นหนึ่งได้ตั้งเยอะ
ได้ตั้งเยอะ
ถ้าขุดรากได้ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจะทำเพื่อเอารากเนี่ยเราจะต้องใช้ดินที่ร่วนๆมันถึงจะขุดได้ง่ายมันก็จะมีง่าออกไปเนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไล่ตามรากมันนี่แหละแต่ถ้า แต่ละรากเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก 4-5 ท่อน
อ่า
ที่จะเอาไปใช้ไปการชำให้เป็นต้นใหม่เราก็จะตัดเป็นเมื่อกี้ที่บอกว่าตัดเป็นชิ้น
ค่ะ เป็น
สั้นๆประมาณ
สั้นๆนิ้วหรือเปล่า
ใช่ประมาณนี้นะคะ หรือสั้นกว่านี้ก็ได้ประมาณนี้
อ๋อ
อันนี้ก็จะไป
มันไม่น่าจะออกแต่มันก็ออกเนาะ
ค่ะ ก็ประมาณนี้ก็พอ
ค่ะ
สำหรับ1ชิ้นค่ะอันนี้ก็ได้ 5-6 ชิ้นละ
โอเค
นะคะ ตอนแรกเนี่ยเมื่อก่อนเราก็จะดูว่าส่วนหัวส่วนปลายอยู่ตรงไหน
อืม
หลังๆเปลี่ยนใจละไม่ดูส่วนหัวส่วนปลายละค่ะนอนไปเลย
นอนนอนไปเลยแล้วก็กลบดิน
ใช่ แล้วก็กลบดินเลยเขางอกเยอะขึ้นด้วย
อ๋อ
อันนี้ก็ตัด
โอ้ได้รากเยอะ ได้ตั้งหลาย
เป็น ชิ้นๆ รากมาแล้ว
จ้า
เราจะเอาไปชำต่อนะคะจากรากหนึ่งเนี่ย เราสามารถตัดได้ตั้งหลายชิ้นใช่ไหมคะเพราะแต่ละชิ้นเนี่ย
จ้า ได้หลายสิ
เราตัดแค่ประมาณ2เส้นเนาะ 2เส้นอันนี้ก็ได้เกือบ10ชิ้นละ
จ้า จ้า
ที่เราจะเอาไปปลูกได้จากต้นใหม่ที่เราใช้1ต้นตรงนี้
จ้า
ได้ต้นใหม่อีก น่าจะเป็น100นะคะ
ได้เป็นร้อยจ้า
เนาะเดี๋ยวเราเอาไปชำกันเนาะเดี๋ยวเราไปเตรียมวัสดุชำแล้วก็ชำตัดชำกันนะคะ
จ้า
จะทำเนี่ยเราก็มาเตรียมวัสดุที่จะใช้สำหรับการชำก่อนนะคะอันแรกเนี่ยก็จะเป็น ขุยมะพร้าวทีนี้ถ้าขุยมะพร้าวปกติมันจะมีเส้นใยอย่างนี้นะคะเวลาที่เราชำแล้วเนี่ยมันจะทำให้ กดรากหรือว่าการเจริญเติบโตไม่ค่อยดีงั้นเราก็จะมาร่อนก่อนนะคะอันนี้นะ
ทางนี้ลงมาทางนี้
เราจะมีตะกร้าอยู่เดี๋ยวเราช่วยกันร่อนนะคะ
เอาอะไรที่มันละเอียด
คนค่ะคน เราก็จะเหลือแต่ใยเนาะใยเวลาที่เรากดลงเนี่ยมันจะขวางราก ขวางการขยับเนาะ แล้วมันก็จะไม่ค่อยงามด้วยมันมีแต่เส้นใยมันมีแต่กากเราก็จะเอาแต่ว่าก่อนที่จะเอาไปใช้เนี่ยมะพร้าวมันจะมีแทนนินเยอะต้องเอาไปแช่น้ำก่อนล้างน้ำจะมีน้ำสีน้ำตาลออกมานะคะเราก็จะเทน้ำทิ้งสัก 2-3 รอบเราถึงจะใช้เราจะร่อนแล้วก็แช่น้ำไว้แล้วสัก3รอบอะค่ะ3รอบก็จะเทน้ำแล้วก็ปล่อยออกเทน้ำแล้วก็ปล่อยออก วัสดุที่เราจะใช้ก็จะมีอยู่2อย่างเนาะ ถ้าทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะใช้พีทมอสแต่พีทมอสราคาค่อนข้างสูงเราก็เลยเอามาใช้ขุยมะพร้าวแล้วก็เติมมูลไส้เดือน ก็จะเป็นขี้วัวถูกต้องแต่ถูกไส้เดือนเนี่ยกินเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกมาจะเห็นว่าเขาจะเป็นเม็ดละเอียดละเอียดถ้าเป็นมูลไส้เดือนที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะ เป็นเม็ดเล็กๆถ้าสังเกตดูนะมันจะเป็นก้อนๆๆๆเล็กๆอยู่ แล้วก็จะเบา หาซื้อได้ค่ะหาซื้อได้หรือจะเลี้ยงก็ได้นะคะทีนี้ เราก็จะใช้อัตราส่วนระหว่าง ขุยมะพร้าวกับมูลไส้เดือนเนี่ยก็คือใช้ขุยมะพร้าว2ส่วนนะคะแล้วอันนี้เป็นตัว ตวงแล้วกันเนาะ ขุยมะพร้าว2ส่วนแล้วมูลไส้เดือน1ส่วนนะคะ1
มันแค่ ละอองมะพร้าว
2
มันเหลือล้น โอเคเสียหน้ามัน
3
อุปกรณ์ในการปลูกกัน มันก็จะเป็นการปลูก
4
ที่
5ถ้าสมมติว่าเราใส่มะพร้าว6ถ้วย เราจะใส่มูลไส้เดือนกี่ถ้วยคะ เยี่ยมมาก ครบ3แล้วเนาะ เราก็ผสมให้มันเข้ากันเนาะ ช่วยกันผสมโอเค ให้มันเข้ากันนะคะ
กันนะละ
ให้มันเสมอกันเนาะ อ้าวแล้วที่บอกว่าเกลี่ยให้เรียบแล้วเราก็จะเอารากหมาน้อยมาวางโอเค อ้าวเดี๋ยวเราไปหยิบหมาน้อยมาหน่อยสิ อันนี้เราตัดก่อนเนาะ ตัดก่อนนะคะ แล้ว อันนี้เราก็
เอาฝั่งในลุง
จริงๆเราจะต้องจุ่มกันไหม จุ่มอะไรคะ จุ่มฮอร์โมน อย่างนี้นะ ห่างกันประมาณนี้นะ
เอาฝั่งใน
แล้วฝั่งนี้ ก็ให้ห่างประมาณนี้นะ ค่ะเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นถ้ามันอยู่ข้างล่างก็จะเป็นแทงรากอันนี้ก็จะเป็นแทงยอดนะคะ ที่เราขุดรากมาแล้วเรายังปลูกไม่หมดนะคะเราก็จะเอามาฝังดินไว้จนกว่าว่าเราจะพร้อมวัสดุปลูกพร้อมเนี่ยเราก็จะมาขุดเอารากพวกเนี้ยมาใช้ในการปลูกต่อในการชำต่อนะคะอันนี้เราก็จะดึงออกมา แต่แม่ โรยตรงนี้เราจะได้เสร็จหนึ่งถาดนะ
น้องลอยตรงนี้ก่อนลูก
โอเค จ้ะจ้ะ หลังจากปลูกเสร็จก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วต้องใช้บัวที่เป็นบัวฝอยเพราะว่าถ้าเป็นบัวรูใหญ่เนี่ยมันจะทำให้วัสดุปลูกกระเด็น ก็จะไม่คลุมตัว รากหมาน้อยนะคะ ตรงนี้เพื่อที่จะให้เขาอบแล้วก็ได้ความชื้น ต่อเนื่องก็จะปิดฝาใช้ฝาโดมอบเอาไว้ก่อนนะคะแต่ว่าก็จะได้เปิด รูระบายอากาศไว้นิดนึงไม่งั้นถ้าเขาอบร้อนๆเนี่ย เขาจะ เป็นเชื้อรา แล้วก็จะลวกร้อนจนเกินไป ก็จะโอเคค่ะ อบไว้ประมาณ1 เดือนก็จะเริ่มมีต้นงอกขึ้นมานะคะก็จะเริ่มงอกจะเห็นว่ามันจะเริ่มแทงยอดออกมานะคะ ส่วนนี้ก็จะค่อยๆเขาจะค่อยๆแทงยอดขึ้นมาแล้ว ถ้า เราดูแลต่ออีกสัก 3-4 เดือนเนี่ย ตัวเนี้ยเขาก็จะสูงขึ้นนะคะ อันนี้ก็พร้อมที่จะย้ายลงถุงแล้ว
อ่า อันนี้ดินดิแล้วก็ซื้อเหมือนเดิม
ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาลงกระถางแยกที่เราใส่ในถาดเนี้ยเพื่อที่ว่าเราจะได้ลดการดูแล
เอาใส่ถุงสีดำก็ได้ใช่ไหม
นะคะ
ไม่ต้องไปซื้อแบบนี้เนาะ
ถ้าเดิมเนี่ยเขาจะใส่
ประหยัด
ต่อหนึ่งท่อนต่อ1กระถางหรือต่อ1ถุง
ค่ะ เดี๋ยว
เราก็จะต้องใช้พื้นที่ดูแลเยอะมาก
นี่ใช้แบบนี้เนาะ
แต่พอเราใช้การอบแบบเนี้ย1ถาดประมาณสัก
ประหยัด
500-600 ต้น
ค่ะ
เราก็ใช้พื้นที่แค่เท่านี้
เราไม่ต้องห่วงตัวนี้
ที่เราจะช่วย
ถ้าจะมาใส่ตัวนี้ก็เสียดายนะ
ลดในส่วนของการจัดการ
มันไม่
ง่ายๆลง
จ้ะ
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้
อ่า
ตัวนี้จะเป็นตัวที่
ฉีดฮอร์โมน พอเราทำอย่างนี้ก็ฉีดฮอร์โมน
ตัวนี้จะเป็นตัวที่มาจากส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้จะมาจากส่วนเง่า ส่วนเง่าที่เราตัดออก เราก็จะเอามาปลูกได้เลยเนี่ย
ปลูกได้เลยใช่ไหม อ๋อ
สังเกตว่ายอดเขาจะอวบกว่า
สมบูรณ์กว่า
นะคะอวบสมบูรณ์กว่าเพราะว่าตัวรากเขาจะเป็นรากใหญ่
อืม
อันนี้เราก็ ถ้าตัวนี้ไปก็จะโตเร็วขึ้นนะคะตัวนี้ก็จะ
อืม
ช้าหน่อยแต่เขาสามารถที่จะเจริญเติบโตได้
อืม
ต่อไปเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราชำรากเอาไว้แล้ว
ค่ะ
เราไม่มีฝาปิดเราไม่มีตัวคุมเนาะเราก็จะมาทำโรงอบเล็กๆเพื่อที่จะไม่ให้มัน
ค่ะ
คายความชื้นนะคะ อันนี้มันจะต้องต่อขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นเราก็จะ มาหยิบดูตัวนี้นะ อันนี้ หนูเอาอันนี้มาต่อกับ ตัวนี้ ตัวนี้ต่อตรงนี้นะคะ ต่อนะคะ ของแต่เอาหยิบคู่นี้ลูก คู่นี้ แล้วเราก็จะต่อตรงกลางตรงนี้ อันนี้ต่ออันนี้ลูก อันนี้ต่ออันนี้ อันนั้นเสียบใส่ตรงนี้ เราก็เอาอ้อมก่อนเนาะ
ค่ะ
อ้อมก่อนเนาะ
ดึงออกไป
ดึงทางโน้นจับทางโน้นจับทางโน้นจับทางโน้นโอเค
ดึงสองมือสองมือสองมือ
นะใจเย็นๆนะเดี๋ยวมันขาดนะ
ค่ะค่ะเบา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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ตัวโรง คลุมที่จะไม่ให้เขามีอากาศเข้านะคะ
ค่ะนี่ค่ะข้าวเลยค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ตัวโครงที่จะใช้สำหรับอบนะคะเพื่อที่จะกันไม่ให้เขา สูญเสียความชื้นนะคะเราก็จะเอาตัวถาดที่เราเพาะต้นรากไว้เมื่อกี้เนี่ยเอามาเก็บข้างในนะคะเพื่อที่อีกสักเดือนหนึ่งเนี่ย เราไม่ต้องรดน้ำ เนาะไม่ต้องรดน้ำแล้วเขาก็จะค่อยๆแทงยอดขึ้นมาด้วยตัวรากเขาเนี่ยจะมีรากสะสมอาหารอยู่ เขาก็จะแทงยอดและก็แทงราก ประมาณสักเดือนหนึ่ง ยกเว้นว่ามันแห้งเราก็จะเปิดมา รดน้ำทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็รอเราก็ต้องรอเนาะว่ารอให้เขาโตขึ้นให้เขาแทงยอดแทงรากแล้วเราก็จะเอาไปย้ายปลูกขั้นตอนต่อไปเนาะเราก็จะเตรียมวัสดุที่จะสำหรับย้ายกล้านะคะย้ายกล้าตัวอย่างวัสดุที่จะใช้เนี่ยเราก็จะมี แกลบเราใช้แกลบเก่านะคะแกลบเก่าเนาะ ไม่งั้นมันจะทำให้ต้นไม้ไม่ค่อยเจริญเติบโต แล้วก็อันนี้จะเป็นดินผสมนะอันนี้เราล่นระยะเวลาเราใช้ดินผสมที่เขาจะมีส่วนผสมของดินแล้วก็แกลบดำแล้วก็มีปุ๋ยคอกกับปุ๋ยหมักนะคะอันนี้มีตัวนี้จะเป็นดินนะคะดินแล้วก็ขุยมะพร้าวก็จะมีโดโลไมต์อีกตัวหนึ่งที่จะมาช่วยปรับสภาพดินนะคะเดี๋ยวเราจะผสมคลุกเคล้ากันอัตราส่วน1:1:1เนาะ เพื่อที่จะได้เอาไปใส่ถุงดำเนี่ยแล้วเราก็จะมาใส่ถุงดำตัวนี้นะคะ ใส่ถุงดำตัวนี้ เราจะย้ายต้นกล้าลงมาไว้ตรงนี้รอที่จะให้เขาออกรากดีแล้วเราเอาไปปลูกในแปลงเราอันนี้จะเป็นแกบนะคะแกบหนึ่งส่วนนะคะ อัน
ขึ้นไปคุกมาลูก
มูลไส้เดือนอีกหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็เป็น
ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนอันนั้นแกบดำนะคะ แกบดำอีกหนึ่งส่วนค่ะ
แบบดำ แล้วก็ดิน
แล้วก็ดินอีกหนึ่งส่วนนะคะ อันนี้เป็นดินที่เป็นดินหมักไหมหรือว่าเป็นดินเฉยๆคะ
อันนี้ดินที่มาจากใบไม้ที่เราเก็บสะสมกันเป็นปุ๋ยหมักธรรมชาติเลยค่ะ
อ๋ออัน ค่ะอันนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักนะคะ งั้นอันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
คลุกเคล้าเลยค่ะ
โอเคมันมีเศษไอ้นี่อ๋ออันนี้เป็นใบไม้ เนี่ย ตีถุงออกเด้อ ตีถุงออกเด้อแบบนี้
เอามือเข้าไปยัดเข้าไปเลย
เนี่ย พับลงนิดนึงเนาะปากมันจะได้ไม่หักลงเวลารดน้ำต้นไม้นะคะ เพราะฉะนั้น เราพับลงไปนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วเราก็กรอก ใส่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราเตรียมถุงมาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนาะรดน้ำหรือยัง
ลดแล้ว
รดแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาต้นกล้าไปใส่เนาะ ก่อนที่จะใส่เนี่ยเราก็จะต้องทำหลุมให้เขาก่อนนะ ทำหลุมให้เขาก่อนแล้วเราหยิบมันเบาๆนะคะ เนี่ยหยิบต้นกล้าเนี่ยเห็นไหมต้นกล้า จากที่เราชำเมื่อกี้ที่เป็นท่อนๆเห็นไหมคะ พอมันทำไปสักเดือน2เดือนเนี่ยเขาก็จะเริ่มมียอดขึ้นมา มีรากด้วยเราก็จะย้ายจากถาดแค่ ถาดเนี้ยลงมาปลูกตรงนี้นะคะเนาะ เนี่ยโอเค เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูอีกต้นหนึ่งแล้วก็จะให้ เด็กๆทำนะคะ เราก็จับเบาๆเนาะเห็นไหมเริ่มมีรากแล้วเห็นไหมคะ ชับเนาะกระชับดินอ่ะจับลูกจับเลยอ้าวยกสูงสูงโอเค เนาะลดให้มัน ชุ่มนะคะตอนเนี้ย ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปปลูกกัน
ค่ะ
เนาะไปปลูกกันเราหยิบต้นกล้าไปคนละ2ต้น
สองต้นค่ะ
เนาะ 2ต้นเดี๋ยวเราจะไปปลูกที่แปลงที่เราเตรียมไว้ด้านหน้า
ค่ะ
เนาะ
โอเคค่ะ
เราได้ต้นที่สมบูรณ์แล้วนะคะเราก็จะมาปลูกลงพื้นที่ที่ตอนนี้ได้เตรียมดินเอาไว้แล้วนะคะก็จะพรวนดินขึ้นมาแล้วก็เอาดินมาเติมเนื่องจากตรงนี้จะมีปัญหาเรื่องของดินบวมเขาก็จะเติมดินขึ้นก็จะขุด ลึกประมาณสัก20เซนนะคะ20เซนแล้วก็เอาต้นกล้าที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะ ลงมาปลูกนะคะ เวลาที่เราปลูกตอนนี้ อย่าให้ดินมันแตกนะคะเพราะฉะนั้นเราจะคว่ำมือนึงเราจะจับไว้ตรงด้านนี้นะคะ แล้วก็รองเอาไว้ไม่ให้ดินมันแตกคว่ำกระถางลงนะคะ มันจะออกมาประมาณนี้ เนาะ แล้วเราก็จะปลูกลงไปเลยนะคะ มันแตกง่ายมากเลยเพราะว่าดินมันร่วน นะคะอันนี้เราก็ใส่สัก2ต้นเริ่มเห็นรากแล้วค่ะ แล้วก็เอาดินกลบนะคะ แล้วจากตรงนี้เราก็จะให้เขาห่างกันอีกสัก30เซนเนาะก็จะขุดคู่กันอีก2ต้นนะคะ อ้าวขุดเลยค่ะ
ถัดไปถัดไปยาย
ขุด2ต้น2ต้นนะคะแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะได้ต้นหมาน้อยแล้วก็ขึ้นบนค้างตรงเนี้ย
หลุมละสองต้นนะครับ ใส่หลุมละสองต้นเลยนะ ไม่ต้องใส่หลุมละต้นนะครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะไม่แตกเยี่ยมมาก กระต่ายปลูกอ่ะ ไหนนะเอามือนี้ เอาความลง เอาไม่เป็นไร ปลูกกันเสร็จแล้วเนาะทุกคนสุดยอดมากเลยค่ะตบมือตัวเองด้วย